จะหาผักเพิ่มเติมอีกเนาะค่ะโอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อะไรครับ พี่น้องครับอือหือมาแสดงความฮักดีกระดอกกระเดียทะเดค่ะ ไปไหนไปกลับบ้านได้แล้ว มาเร็วมาเร็วตามมาเด้อแม่ได้กับข้าวแล้ว ก็อยากไปให้กับข้าวกันเด้อจ้าพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่เขามารับชม หาทำกับข้าวได้แล้วสายแล้วสายแล้ว ตันใดที่ยังบ่กินข้าว มาเด้อค่ะปลาทูเข่งหนึ่งกับอิ่มกันได้เนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายก่อนจ้า คลิปหน้าพอกันใหม่นะคะพี่น้องค่ะ ก็มะละกอ ตันใดอยากตำส้มก็มาเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไป เข้าบ้านได้แล้วมา ไปเนาะค่ะอันนี้กระถินกระถินกระถินจ้าพี่น้องค่ะกระถินริมรั้วค่ะ กระถินริมรั้วนี่ก็กินได้เนาะค่ะ มะละกอมะละกอ ตันใดอยากตำส้มก็มาเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไป เข้าบ้านได้แล้วมา มาเร็ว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  มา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 อ่ะเดินเดินเดินดุยดุยมาเร็วเดินเดินดุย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 รีบมารีบมารีบมา ครับ พี่น้องครับอือหือมาแสดงความฮักดีกระดอกกระเดียทะเดค่ะ ไปไหนไปกลับบ้านได้แล้ว มาเร็วมาเร็วตามมาเด้อแม่ได้กับข้าวแล้ว ทูค่ะปะทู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 ได้เข่งหนึ่งจ้าพี่น้องค่ะ จะหาผักเพิ่มเติมอีกเนาะค่ะโอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อะไรครับ พี่น้องครับอือหือมาแสดงความฮักดีกระดอกกระเดียทะเดค่ะ ไปไหนไปรีบมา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  <laughs> วิ่ง มาลุกขึ้น ลุกลุกลุกเดินมาเดินมา อ่ะเดิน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  อ่ะคุณพี่หลงค่ะคุณพี่หลง คุณพี่หลงไปเนาะค่ะอันนี้กระถินกระถินกระถินจ้าพี่น้องค่ะกระถินริมรั้วค่ะ กระถินริมรั้วนี่ก็กินได้เนาะค่ะ รีบมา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  <laughs> วิ่ง ดีใจคุณพี่หลงดีใจใหญ่เลย คุณพี่หลงครับ คุณพี่หลงครับ อ่ะคุณพี่หลงครับไปด้วยไปไหนไปด้วย มาจ้ามาจ้าเข้าบ้านได้แล้วไป มาลุกขึ้น ลุกลุกลุกเดินมาเดินมา อ่ะเดิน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  ตามตลอดเลยค่ะพี่น้องคะตามตลอดเลยค่ะไปไหนไปด้วย อุ้ยมะละกอค่ะพี่น้องคะมะละกอมะละกอมะละกอดกมากค่ะมะละกลับบ้านได้แล้ว มาเร็วมาเร็วตามมาเด้อแม่ได้กับข้าวแล้ว ครับ พี่น้องครับอือหือมาแสดงความฮักดีกระดอกกระเดียทะเดค่ะ ไปไหนไปเนาะค่ะอันนี้กระถินกระถินกระถินจ้าพี่น้องค่ะกระถินริมรั้วค่ะ กระถินริมรั้วนี่ก็กินได้เนาะค่ะ ก็อนุญาตไปให้กับข้าวกันเด้อจ้าพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่เขามารับชม ดีใจคุณพี่หลงดีใจใหญ่เลย คุณพี่หลงครับ คุณพี่หลงครับ อ่ะคุณพี่หลงครับกลับบ้านได้แล้ว มาเร็วมาเร็วตามมาเด้อแม่ได้กับข้าวแล้ว ทูค่ะปะทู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 ได้เข่งหนึ่งจ้าพี่น้องค่ะ จะหาผักเพิ่มเติมอีกเนาะค่ะโอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อะไรไปด้วยไปไหนไปด้วย มาจ้ามาจ้าเข้าบ้านได้แล้วไปหาทำกับข้าวได้แล้วสายแล้วสายแล้ว ตันใดที่ยังบ่กินข้าว มาเด้อค่ะปลาทูเข่งหนึ่งกับอิ่มกันได้เนาะค่ะ หาทำกับข้าวได้แล้วสายแล้วสายแล้ว ตันใดที่ยังบ่กินข้าวหาทำกับข้าวได้แล้วสายแล้วสายแล้ว ตันใดที่ยังบ่กินข้าว มาลุกขึ้น ลุกลุกลุกเดินมาเดินมา อ่ะเดิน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  ดีใจคุณพี่หลงดีใจใหญ่เลย คุณพี่หลงครับ คุณพี่หลงครับ อ่ะคุณพี่หลงครับมาเร็ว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  มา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 อ่ะเดินเดินเดินดุยดุยมาเร็วเดินเดินดุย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 รีบมารีบมารีบมา ก็อนุญาตไปให้กับข้าวกันเด้อจ้าพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่เขามารับชม หาทำกับข้าวได้แล้วสายแล้วสายแล้ว ตันใดที่ยังบ่กินข้าวหาทำกับข้าวได้แล้วสายแล้วสายแล้ว ตันใดที่ยังบ่กินข้าว รีบมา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  <laughs> วิ่ง อู้น่ะผักปังผักปังยังอยู่ค่ะ เอาซ้ำนี่ก็กินได้นะเนาะค่ะไปกลับบ้านลูกน้องกลับบ้านลูกน้องมาเร็วมาเร็ว เร็ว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 อะตามมาตามมา ตามแม่มาเร็ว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  ไปไปทำกับข้าวเราไปทำกับข้าว อะตามมา พี่หลงครับอือหือมาแสดงความฮักดีกระดอกกระเดียทะเดค่ะ ไปไหนไป ก็อนุญาตไปให้กับข้าวกันเด้อจ้าพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่เขามารับชม เร็ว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 อะตามมาตามมา ตามแม่มาเร็ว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  ไปไปทำกับข้าวเราไปทำกับข้าว อะตามมาดีใจคุณพี่หลงดีใจใหญ่เลย คุณพี่หลงครับ คุณพี่หลงครับ อะคุณพี่หลงค่ะไปเนาะค่ะอันนี้กระถินกระถินกระถินจ้าพี่น้องค่ะกระถินริมรั้วค่ะ กระถินริมรั้วนี่ก็กินได้เนาะค่ะ เร็ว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 อะตามมาตามมา ตามแม่มาเร็ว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  ไปไปทำกับข้าวเราไปทำกับข้าว อะตามมารีบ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 มา <laughs> วิ่ง ไปแล้วค่ะพี่น้องจ้าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> มาลุกขึ้น ลุกลุกลุกเดินมาเดินมา อ่ะเดิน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  ก็อนุญาตไปให้กับข้าวกันเด้อจ้าพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่เขามารับชม มาเร็ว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  มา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 อ่ะเดินเดินเดินดุยดุยมาเร็วเดินเดินดุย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 รีบมารีบมารีบมา ไปด้วยไปไหนไปด้วย มาจ้ามาจ้าเข้าบ้านได้แล้วไปดีใจคุณพี่หลงดีใจใหญ่เลยคุณพี่หลงครับ คุณพี่หลงครับ อ่ะคุณพี่หลงครับอู้น่ะผักปังผักปังยังอยู่ค่ะ เอาซ้ำนี่ก็กินได้นะเนาะค่ะไปกลับบ้านลูกน้องกลับบ้านลูกน้องมาเร็วมาเร็วดีใจคุณพี่หลงดีใจใหญ่เลย คุณพี่หลงครับ คุณพี่หลงครับ อ่ะคุณพี่หลงครับเร็ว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 อะตามมาตามมา ตามแม่มาเร็ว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  ไปไปทำกับข้าวเราไปทำกับข้าว อะตามมาค่ะปะทู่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 ได้เข่งหนึ่งจ้าพี่น้องค่ะ จะหาผักเพิ่มเติมอีกเนาะค่ะโอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อะไรเร็ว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 อะตามมาตามมา ตามแม่มาเร็ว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  ไปไปทำกับข้าวเราไปทำกับข้าว อะตามมา สวัสดียามมื้อเช้าค่ะเป็นมื้อนี้ไปเช้านี้ไปหากับเขาวค่ะก็ได้เจ็บเจ็บยอดผักปังค่ะยอดผักปังกับ ปลาทู มาลุกขึ้น ลุกลุกลุกเดินมาเดินมา อ่ะเดิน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 